ดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านครับ
เดี๋ยวเราชีวิตแปลง
สวัสดี ทางช่องป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official ครับ เป็นอีกมื้อครับที่ทำฉาก ติดต่อฉากครับมื้อนี้ทุนปีนี้มาแบบนี้แหละครับเบิ่งพี่น้องคร่าวๆ ให้เบิ่งแค่ตรงนี้พอแล้วครับบ่มีหยัง ไปก่อนนี้ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง เข้ากากเพชรอยู่ครับ
ตัวนี้แค่สีน้ำเงินถอดเข้ามาเสียเนี่ย
เบิ่งนะครับ งานโครงสร้าง
ข้างนี้มา
ติดต่อเลยจะเป็นสร้างหนุ่ย สายหัว เออได้ครับมันจะแล้วบ่ท่านบ่
บ่อยากคิดบ่อยากคิดครับ
บ่จะคิดว่า
บ่อยากคิด
ท่านอยู่แล้ว
มันก็สิสูสีละไป
ท่านตัว
สูสีเนาะ
บ่ท่านเลย
บ่ท่านก็ต้องท่านน่ะ บ่ท่านก็เปิดโอตัว ชั่วโมงละก็ว่าไป
โอ้20 บาท พี่น้องครับ นี่โครงสร้างเหล็กครับพี่น้องทัดนี่ก็สิประมาณนี้ล่ะ เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งคร่าวๆเด้อันนี้ตัวอย่างบางตอนว่ามันหลายปานใด มันหลายมันน้อยปานใด อ่ะอย่างละสองตัวนะตัวหนึ่ง20
20
อันนี้พนักงานใหม่ครับมาฝึกงาน ตั้งใจมาจากไสก่อน อันนี้ช่างโอ
ผมมาจาก
รับเหมาก่อสร้าง
จังหวัดสกลนครครับผม
สกลนครครับโอ้
สวัสดีครับ
คิดว่าสิมาอยู่กับสาวน้อยเห็นบ่
ครับผม
มาอยู่จากมือ
มาอยู่ตั้ง เป้าหมายไว้5 ปีครับ
โอ
ยังทำครับ
้
5 ปีครับ
ครับ 5 ปี 5 ปีแต่ก่อนไปเฮ็ดไสมากเฮ็ดหยังมากก่อน
แต่ก่อนเฮ็ดงานไอ้บริษัทครับอยู่ระยองครับแล้วก็
โอ้
ช่วงหลังก็ติดช่วงโควิดก็ไม่เฮ็ดรับเหมาก่อสร้างครับที่บ้านครับ
โอ้
ก็มีพื้นฐานอยู่นิดหน่อยครับ
วันนี้ตั้งใจคือเป็น FC สาวน้อยโดยเฉพาะบ่
ครับ FC มาหลายปีแล้วครับ
งานบ่เนาะพอ3 มื้อบ่เนาะเห็นหลายเลยเด้
ครับ
ประเภทว่ามาเห็นแล้วกลับไปบ่พอข้าวเนี่ย บ่ได้เปิดวงใน3 มื้อไปล่ำกลับบ้านเนี่ยเปิดดากอาลาด จักหัวหน้าพาเฮ็ดหยังวิว่าเด้เมื่อยก็เมื่อยโอ้ยหมอลำก็ได้
ตั้งใจครับตั้งใจครับ
เอาตั้งใจแล้วบ่
ครับผม
ช่างโอช่างโออายุจักปี
อายุ45ครับผม
มีลูกมีเมียบ่
มีครับผมมีลูกคนหนึ่งครับ
มีแล้วบ่ พี่บ่เป็นกะเอามักกระเทยตัว
ซ้ายครับ บ่ครับ
<laughs> อันนี้ผู้อาวุโสครับซื้อว่าหยังครับ
ครับสวัสดีครับชื่อ นาสาครับ
นาสา
ครับผม
มาได้ไสล่ะครับนี่
มาจากอุบลครับ
อุบล
ครับอุบล
อำเภอใดครับ
อยู่อำเภอเมืองครับอยู่ตำบลเดียวกันกับไอ้นางเอกออมแอมครับ
อำเภอ หอมแอม
ครับอยู่ขามใหญ่ครับ
อ๋อขามใหญ่
ครับผม
แถวบ้านน้องตำบลหนองขี้เหล็กตัวนี่เห็นบ่
ตำบลขามใหญ่เลยครับ
ตำบลขามใหญ่เออเอา โอ้ไปเฮ็ดหยังมาก็สิได้มาเป็นนั่น
อ๋อ เฮ็ดงานห้างมาครับ
งานห้าง
ครับ
ตายแล้วเคยมาอยู่นำหมูหลงหมอลำบ่
บ่ครับยังบ่เคยเลยครับ
ตาย คิดอยู่คิดจังไหนคิดโดนบ่ได้จังสิมาเอาเป็น FC บ่โดยเฉพาะเล่นบ่
ปิดบริษัทปิดกิจการแล้วก็เลย ตอนแรกว่าจะไปเกาหลีครับบังเอิญ
อ๋อ
ยื่นเอกสาร KETA แล้วเขายกเลิกก็เลยบ่ได้ไปเกาหลี
เคยไปก็สายหมอลำบ่บัดนี้บ่เคยยังไม่ได้เบิ่ง
บ่ครับแต่ว่ามักมีแต่เบิ่งอย่างเดียวครับ
เอาคิดว่าสิอยู่นำสาวน้อยไปอีกอยู่บ่
กะโดนอยู่ครับ
โอ้ยมันจบเทอมเด้
ครับผม
บ่จบบ่ได้เอาอยู่กันนาสาครับอายุจักปี
ครับ ครับ54 ปีครับ
54 ปีถึงว่าถามว่าที่มีลูกมีเมียบ่
ครับมีอยู่ครับมีแฟนอยู่บ้านครับ
โอ้ครับเอาโอเค
ครับครับครับ
โอ้ยอลังการ พี่ครับทางพี่แผนกไฟจอ LED ครับ โอ้ ป้าคือเฮ็ดเอาคักเอาแน่เลย ฮะ สิบ่มากเลยเฮ็ดไหนเพื่อมั่งบ่เพื่อมั่งเลยบ่
โอ้ยบ่มา
ตายอันนี้แผนก LED ครับเด็กเก่าครับ เก่าแล้วก็แก่แล้วก็หยาบพร้อม <laughs> ทั้งเก่าทั้งแก่ทั้งหยาบ สร้างไส้ครับสร้าง ออบครับโอ้อยู่มานี่3 ปีนี่แหละครับ อยู่จนบริษัทจะเลิกแล้ว <laughs>
สุดยอดนะครับ สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ กำลังสัมภาษณ์พนักงาน
พนักงานใหม่มา
จักหน้อยนี่ได้ยินข่าวว่าจอที่เพิ่มแบบ ประมาณเกือบ100 ตารางกว่าเมตรเด้100 กว่าตารางเมตร เกือบ200พอดี มีความรู้สึกว่าจะได้แบบว่าสิเฮ็ดได้บ่ทันบ่เฮ็ดจังได อะ
เจ้าสั่งมาให้เฮ็ดก็เฮ็ดตัวครับ
<laughs>
ว่าจังได๋
ช่างออฟก็ช่างใช่ครับ มันเป็นโชเฟอร์ครับนี่รับเหมา ครับ อันนี้ ป๋าหยองครับ มือปืน พอแต้มเก่า บัดนี้ปีไก่มารับจอบเฮ็ด LED เนี่ยเฮ็ดหยังเกาะ
ในที่นะครับพัดแกทั้งครับทั้งไหนครับ
เฮ็ดเวทีเนี่ย มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดคือเก่าตัว ก็สิบ่ยากตัว
บอครับบอ
โอ้ดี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 ป๋าหยองครับผู้อาวุโสได้ยักปีแล้วปีนี้ ได้เบี้ยอันยังชีพไป
ยังครับยัง
พี่อีกโดนยุ่นบ่
อีกหลายปีอยู่
โอ้พูดแล้วครับ
อีก 10 ปีครับอีก10 ปี
พูดแล้วครับโอ้
ฮะ
อีก10 ปีเอาแสดงว่า
บ่ได้
50อ
ปีนี้บ่ได้มักบ่เอาบ่ยอมบ่นะ
มาพอยุทธครับ
บ่ได้มักบ่ยอม
เอาจะไหนก่อน
ฮะ บ่ได้มักบ่ยอมบ่ได้เจ้านายว่า
เดี๋ยวนี้ โอ้ย เอา
อย่าโอ้ยแม่นบ่ปวดแขวทั้งแฟนปวดแขวแล้ว
อยากได้ยังไงก็เอารถอยากได้ยังไงก็ตามใจเพิ่นนั่นละแนวเพิ่นมักเอา
เนาะ ได้
ปืนบ่ได้เด็ดเดี๋ยวนี้กำลังเล็งระดมฉาก
บ่ได้วะนะฮะ
ไปได้ทางคนทางศิลปินทางหมอลำใครแน่อยู่ตัว
ทางศิลปินตอนนี้ก็ใครแน่หรอครับตอนนี้กำลังรัดนะกำลังเลี้ยงรถไหม
อ๋อ
เลี้ยงรถไหม
ตอนนี้เลงคือยางแล้ว
คือได้ยินข่าวว่าอิหยังก็ ศาสตร์และศิลป์ปีนี้คือว่าคักแท้เนื้อเรื่องเข้มข้นคักแท้
ขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่านั่นล่ะ
มันว่าเตี้ย โอ้คนเปลี่ยนคู่ไหมครับอาจารย์พรชัยสารบัญเนี่ยเนาะคู่ประพันธ์ใหม่พวกเก่า
กำลังเลี้ยงเงินแผ่นโน้ตไหม
อ๋อครับ เอาอย่างทั้งพี่ก็ครับวันนี้ พี่น้อง ฟังเพลงไปนำเดินไปนำ อันนี้ครับทีมงาน พนักงานใหม่ครับ อัดเรื่อยๆไปหน่อยนึง เอาขี้กันเอาอะไรขี้กันได้เอาน้ำเงินขี้ อันนี้ก็ สร้างฟองนี่ครับ มาได้ไหนก็เจ้า
กาฬสินธุ์ครับ
กระสินเปิดนามึงดู
ฮะ
เปิดนามึงดู FC มึงนามึงดู โอ้เมืองดำดำครับ เมืองมาจากเมืองดำดำกาฬสินธุ์ทินเมือง อายุยักปีแล้วปีนี้
ฮะ
อายุยักปีแล้ว
39
39โอ้โหอยู่ครับ ถ้าคุณจะซ้อมเรื่องเวทีแล้วครับพี่น้องมึงดู เอาครับคลิปนี้ไปซับนี่คลิปหน้าเนี่ยจะมาอัปเดตสถานการณ์ในเบื้องไหมครับเพราะว่าตัวนี้ ทีมงานเรากำลังเขาพักสั้นเขาฉากอยู่ เอาพวกกันซ้อมเวทีอยู่ครับซ้อมเบ ศิลปินซ้อมอย่างอยู่ เจอกันไว้คลิปหน้าครับฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วยครับ